สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Ford SWT สอยดาวนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับรถพ่นยาหัวกระป้อนะครับในของคลาสหกร้อยลิตรนะครับผมด้านหน้านี่เลยนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับคันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ เพราะส่วนคลิปก่อนๆที่ลงไปนะครับก็ลงปุ๊บก็รถก็จะขายไปเลยขายไปเลยนะครับส่วนคันนี้นะครับยังโสดอยู่นะครับ โอเคก็ด้านหน้านี้นะครับเป็นรถพ่นยาMARUYAMA เอฟ หกร้อย ครอบหัวกระป้อนะครับผมตัวนี้นะครับมาในทรงของลักษณะสามเพลานะครับขับเคลื่อนหกล้อนะครับ ครอบหัวขึ้นมานะครับดูหล่อขึ้นหลายเท่าเลยนะครับผมตัด รถสีแดงนะครับประตูสีน้ำเงินสีตัดกันนี่เฟี้ยวสุดๆนะครับ ก็ยิงตัวนี้นะครับได้เอาไปลองเทสความแรงแล้วนะครับผมก็ สูงพอใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับไม่แพ้พี่ๆอย่างตัวพันลิตรนะครับรุ่นนี้ผมต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นระบบหัวฉีดแถวคู่นะครับ หัวฉีดแถวคู่แต่เรานะครับสามารถเลือกที่จะปิดเปิดอ่าซีกใดซีกหนึ่งก็ได้นะครับผม นะครับพัดลม ใหญ่ๆนะครับพัดลมใหญ่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปั๊ม อาร์ เอ็ม เอส แปดร้อยนะครับผม นี่ครับกล้องมองหลังนะครับ ตั้งเรียบร้อยนะครับผม ก็รุ่นนี้ จะมาพร้อมเครื่องยนต์ สาม เค อาร์ นะครับเครื่องข้างในก็จะ ดูแบบดิบๆเลยนะครับตัวนี้ไม่มีการรื้อเช็คนะครับเครื่องเดิมๆของญี่ปุ่นเลยนะครับผม ถังโซล่าครับ ไฟสปอตไลท์สองดวงนะครับติดตั้งเรียบร้อย รอบนี้จะไว้บนหัวนะครับ สวยงามนะครับ แต่ตัวนี้สภาพยางก็จะสมบึกสม <laughs> สมบึกสมบันหน่อยนะครับผมตัวนี้ถ้าลูกค้าถูกใจตัวรถนะครับเดี๋ยวเรื่องยางค่อยว่ากันเนาะ ตัวนี้ผมมีอะไรอยู่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของไอตัวที่วางหัวกระป๋อนะครับก็ข้างในก็จะ ธรรมดานะครับไม่มีอะไร แปลกใหม่นะครับผมก็ ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมนะครับ มีแค่เพิ่มมาในของชุดแอร์นะครับแล้วก็ตัวจอมองหลังนะครับแล้วก็ปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆนะครับผม อืมก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นระบบสายพาน ระบบสายพานทำงานทั้งคันนะครับ จะไม่มีตัวไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ผมก็ข้อดีของสายพานครับก็คือว่าดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่าย service ง่ายนะครับ แล้วก็อะไรราคาค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนะครับผม โอเค ถ้าหากสนใจนะครับ สเปคนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมถูกใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมทางร้านเรานะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ มีสวิตหลังการขาย ทีมช่างพร้อมอะไรครบ สวัสดีครับ